โอเค ก็สวัสดีชาว Blox Fruits ชาว Roblox กับทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีที่จะมาแนะนำหรือจะมาบอกสายฟรีนั่นเองก็คือว่าผมเดินไปใช่ป่ะ แล้วผมเห็นนี่เหลือมา3 ชั่วโมงนะคนดู ผลพระขายนั่นเอง นานๆทีจะมีนะครับผมรีบมาจัดกันได้เลย มีผลอะไรขายอีกไหม ไม่มี ผลที่โหดที่สุดก็จะเป็นผลพระนะ แต่ว่านานๆทีใช้ราคาแค่เท่าไหร่เอง1,200,000เองนะ ผมว่าฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เดี๋ยวผมเปิดเวลาดู เวลา 11:57 นาที วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 เดือน 2 นะสำหรับคนก็วันนี้น่าจะไปโรงเรียนกันอะสำหรับคนที่อยู่ก็ดีใจด้วย คนดวงดีแล้วล่ะ เหลือเวลา3 ชั่วโมงก็จะหมดไปประมาณ 3 โมงเย็นมานี้ ถ้าผมเดาไม่ผิด3 โมงหรือ4 โมงนี่เนี่ย ถ้ากลับมาทันก็จะน่าจะได้นะครับทุกคนดูสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้จะมาบอกข่าวดีเฉยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้ช่องนี้ด้วย คลิปหน้าเราจะมาทำคลิปสนุกๆกัน บอกเลยว่าจะเป็นไงไปเลยรับชมกันเลยแฮ่ลิ้นพันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย